โทรศัพท์ยายอ่ะ อ่า เดี๋ยวยายปิดเสียงไว้ก่อน
อืม
ขึ้นมา
ค่ะค่ะ
ยังไงป้า ตรงไหนที่ผ่าแล้วมันคาอยู่
ตรงนี้
ที่โรงพยาบาลสระบุรีเหรอคะอ๋อค่ะค่ะ
ค่ะโรงพยาบาลสระบุรีค่ะเป็นคน เป็นคนปีห้าเก้าเป็นคนที่เอาหนู ใส่ใส่เหล็กต้องเจ็ดเส้น
ปีห้าเก้า
ปีห้าเก้าเจ็ดปี
อ่า
ตอนนี้เจ็ดปีมาแล้วเนาะ
เจ็ดปีแล้วค่ะ
คุณป้าอ่าอุบัติเหตุหรือว่าเป็นอะไรคะ
อุบัติเหตุนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วรถล้มแล้วเขาก็เลยเอาอ่าเอาหนูไปใส่เหล็กทั้งหมดเจ็ดเส้น
รถล้ม ค่ะ
หกเส้นนะเอาออกได้
จ้ะ
แต่เส้นที่เจ็ดเขาบอกว่าออกไม่ได้แต่เขาไม่บอกว่าเป็นอะไรเขาบอกว่าเป็นอุปกรณ์ของการแพทย์
อ่ะ ที่ต้องที่ต้องเอาไว้อยู่หนึ่งเส้น
ค่ะ
เป็นไปได้อ๋อ ต้องลองลองทีนี้ตอนนี้พอพออยู่หนึ่งเส้นที่ว่านี้มันก็เกิดอาการอักเสบใช่ไหมคะ
เสกค่ะขาเป็นแผลหมดเลย
อ๋อ แล้วแล้วจากนั้นก็ไปทำการรักษาต่อ
ต่อที่โรงพยาบาลในค่ายอะค่ะ
โรงพยาบาลในค่าย
ไม่ใช่โรงพยาบาลเดิม
โรงพยาบาล ไม่ใช่
บอกว่าขาที่เป็นแผลก็คือมาจากอันนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ที่มันอักเสบ
เขาบอกยังไงบ้าง
แต่เขาไม่บอกค่ะคือว่า
บวม
มันเริ่มอักเสบแล้วมันบวม
อืม
พอดี โรงพยาบาลค่ายอะส่งให้ไป ไปรักษาที่โรงพยาบาล
อ๋อ
ต้องทหารนะคะ
ค่ะพระมงกุฎ
อ่า
ต้องเจ็บนะคะ
อืม
พอดีพอดีวันนั้นอ่ะมันเริ่มอักเสบมาก
ค่ะค่ะ
พอออกหมดแล้วแผลหนูหายหมดเลยที่ขา
นี่ฮะ
อื
สองข้าง
ม
ค่ะค่ะ
ดีขึ้นเลยเหรอคะเอาออกแล้วดีขึ้นเลยอืม
ดีขึ้นเลยค่ะ ค่ะ ความดันก็ไม่สูง
อืม
ความดันลงเลยเหรอยาย
ใช่ค่ะปกติเลยค่ะ
แสดงว่าหกเจ็ดปีนี้ก็คือที่มันเป็นแผลเป็นหนองก็คือจากอันนี้เลย
ใช่ค่ะ
อืม
มันขึ้นมาที่แขนนะเห็นยายบอกแขนแขนก็มีอาการแบบน้ำหนองอะไรมา
แขนด้วยนะใช่ มันหนอง
ยายยายยกแขนขึ้นมาให้ดูหน่อย อันนี้คือดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ดีขึ้นแล้วค่ะ
ก่อนหน้านี้มันยังไงอ่ะ
มันเป็นเปอะเป็นหนองเป็นแผ่นนะคะหนูไม่ได้ถ่ายเก็บไว้
อืมเขาให้ยายกินยาอะไรบ้างอ่ะตอนนั้น
ของแต่เป็นเจ้าของโรงพยาบาลค่าจะให้ยาฆ่าเชื้อ
ค่ะค่ะ
ให้มาตลอดหกปีเจ็ดปีเลยเหรอ
อืม ค่ะ อ๋อถ้าเกิดมันมีแล้วแต่ตอน
เดี๋ยวเดี๋ยวที่มันมีอาการ อาการตอน
เรามันมีอาการนะคะ
หลังจากมีอาการถึงจะไปหาหมอที่โรงพยาบาลค่ายแล้วหมอถึงให้ยาหลังจากนั้นมา
ใช่ค่ะได้ ค่ะ ค่ะ เพราะโรงพยาบาลโรงพยาบาลเออโรงพยาบาลที่หนูไปรักษาตอนแรกอ่ะเขาไม่ได้เป็นหมอคนไหนที่ผ่า
อืม
ก็เลย ก็เลยต้องกลับมาเพราะว่ามาโรงพยาบาลค่ายมันใกล้
ค่ะ
แล้วก็ไปคลินิกเขาถึงจะรู้ว่าเป็นหมอคนนี้ที่รักษา
ได้ งั้นก็เดี๋ยวทางคุณป้าก็ทำเรื่องเสนอมา ในในนี้มีหนังสือ
ครับ มีมีครับมีครับ
โอเคเนาะ
ป้าเขาได้สวัสดิเขาใช้สิทธิ์ของ
ปกติแล้วคุณป้าก็มีสิทธิ์
ราชการ
สวัสดิการค่ะ
คุณป้ามีลูกเป็นข้าราชการหรือ
ตัวหนูอะค่ะ
ตัวตัวคุณป้าเป็นราชการเนาะใช้สิทธิ์ราชการอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างนี้มันมีกองทุนเยียวยาอะไรของของกระทรวงบ้างไหมครับถ้าเป็นของราชการ
เดี๋ยวพี่จะจะตรวจสอบข้อมูลตรงนี้ให้แล้วก็ในเรื่องของเอกสารก็ทำเรื่องส่งมาเนาะที่นำเสนอท่านผู้บริหาร
ครับอันนี้เตรียมเตรียมมาให้เป็นปึ้งเลยครับ
เนาะเดี๋ยวพี่นำเสนอท่านผู้บริหารให้ในนี้เขียนหนังสือถึงท่านรัฐมนตรีช่วยเนาะ
ใช่ครับถึงท่านรัฐมนตรีช่วยเลยครับ
ใช่ครับ ครับโอเคเดี๋ยวพี่พี่รับไว้
ก็เดี๋ยวท่าน ผู้อำนวยการ
เดี๋ยวพี่พี่รับไว้
รัฐมนตรีเป็นผู้รับ
คือคือคุณหมอเขาบอกว่าไอ้ตัวที่คาอยู่เนี่ยมันไม่ได้เป็นมันเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์แล้วมันสามารถใส่ได้จนกระทั่งป้าเขาตาย ทีเนี้ยพอเราผ่าออกมาปุ๊บอ้าวมันมีสนิม
ในขาป้ายังมีเหล็กเส้นที่ดามอยู่ปะ
ไม่มีแล้วค่ะค่ะ
ไม่มีแล้ว
เขาออกหมดแล้ว
อ่า
โอเค
หนูหนูขอขยายนิดนึงคือคำว่าไอ้ดอกสว่านเนี่ยหมายถึงที่คุณหมอเขาบอกชี้แจงว่ามันเป็น อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่
นี่
ต้องใส่ดาม
ใช้ที่ใช้หมายถึงว่าต้องใส่เข้าไปข้างใน
ใช่ค่ะ
อยู่แล้ว
ป้าอธิบายหน่อยที่หมอหมอบอกว่าไง
ที่หมอบอกว่าอ่า
หมอบอกว่ามันเป็นอุปกรณ์การแพทย์แต่หนูว่ามันไม่ใช่หรอกว่ามันหัก
ไม่แล้วแล้วหมายถึงอุปกรณ์ข้อกระดูกหรืออะไรแบบประมาณอย่างนี้มีไหม
ที่ขา ยึดกระดูกไม่ให้ไม่ให้หัก
อ่า
เขาบอกเขาบอกอย่างนี้ยค่ะ
อืม
แต่พอถอดมาแล้วมันไม่ใช่อ่ะมัน
อืม
เพราะว่าตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเป็นเจ็ดเส้นแต่ออกไปหกเส้นเลยเส้นหนึ่งเขาบอกว่าออกไม่ได้
อืม
ตอนนี้แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันออกไม่ได้เพราะอะไรแล้วเขาก็ไม่บอก พอมันเริ่มอักเสบมากๆจนเป็นหนองนะคะสองข้างเลยแล้วก็มือก็เป็น
อืม
ครับ
ยังไงแล้วเดี๋ยวจะได้รีบแจ้งกลับไป
คุณหมอที่ผ่าเขากำลังเดินทางมากระทรวงอะครับท่าน
หมอ
เขาบอกเขาหอบเวชระเบียนมาอธิบายให้คนไข้ฟังเลย
หมอที่สระบุรีเหรอ
ใช่ใช่จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
อ๋อค่ะค่ะ
ถามนิดนึงอะค่ะว่าแล้วก่อนพอเรามีเรื่องตรงนี้ค่ะเราได้ติดต่อทางโรงพยาบาลให้
เดี๋ยว
อืม
เกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดแล้วยังอะคะแล้วทางโรงพยาบาล
ได้คุยกับเขาไหม
อืม
เขาออกมา
ได้คุยกับ
อ่ะ
พูดหรือยังก่อนที่เราจะเดินทางมาที่
สระบุรีไหม
คือ
นี่อะ
เราเคยไปแล้วแต่เราไม่เคยเจอกับหมอที่ที่ผ่าเราไม่เคยเจอเลยแล้วก็หมอก็ไม่เคยตอนเราผ่าเสร็จออกมาเขาก็ไม่เคยให้ใบนัด
ติดตามดูอาการ
บัตรนัด ไม่ได้ติดตามค่ะ
อืมทางผอโรงพยาบาลได้ออกมาพูดเลยไหมคะว่าต้องทำตามขั้นตอนเยียวยาอะไรอย่างเงี้ย
จะรับผิดชอบจะดูแล
อืม
อืม วันนั้น เขาบอกว่าเดี๋ยวค่อยมาตกลงกันใหม่อีกทีนึงนะคะ
อืม
ตอนนี้ก็ไม่เห็นตกลงอะไรเลยเขาก็บอกว่าให้เราโทรไปนัดเอง
ผ่านมากี่เดือนแล้วเนี่ย
เจ็ดเดือนแล้วค่ะ
อ๋อ เอาในในมุมของป้านะพอพอเรารู้แล้วอ่ะอุ้ยหมอโรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลผ่าออกมาเป็นอย่างเงี้ยเราแบบ
เราเสียใจมากตกใจอ่ะก็ก็กลัว กลัวเหมือนกันอ่ะเพราะว่ามันอักเสบแล้วอ่ะเป็นมันน้ำเหลืองมันเดิน
อืม อืมตอนนี้ก็อย่างอย่างที่มายื่นที่กระทรวงนี้คาดหวังยังไงป้า
ก็อยากให้เขาช่วยเยียวยาแล้วมั่ง
อืม
เขาก็ เราอ่ะ ขาด เออเออ เรามัน ทำไปทำอะไรก็ไม่ค่อยได้อ่ะ
จากที่เคยเดินได้
ใช่เดินได้
อืมตอนนี้ก็
เดินได้ปกติเราต้องให้ลูกมาเดินคอยพยุง ไปทำบุญก็ไม่ได้ไปทำกับเขาก็นั่งอยู่แต่ในรถ
อืม
เนาะก็เดี๋ยวให้ทางเรารับเรื่องไว้แล้วเดี๋ยวต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงให้นะคุณป้าเนาะ
อ่า อ่า อ่า
นะคะเดี๋ยวจะรีบดำเนินการให้เลยนะคะ
ครับ
ในส่วนนี้ก็คือเดี๋ยวพี่พี่เป็นหัวหน้าสำนักงานรัฐมนตรีจะรับเรื่องนำเสนอท่านให้นะคะขอบพระคุณท่านทนาย
ขอบพระคุณมากครับ
ถามเป็นความรู้ได้ไหมคะอย่างเรื่องเงินทดแทนที่ป้าเขาสิทธิ์ตามที่เขาพึงจะได้เงี้ยค่ะมี
มากครับขอบคุณมากครับ อันนี้คงต้องถามในในในนะคะเราจะรีบดำเนินการให้นะคะ
เนี่ยเดี๋ยวคุณยายยายยายยื่นให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายภาพหน่อยนะครับอ่าอ่าอ่ามา
พี่รับเรื่องไว้นะคะ
อาจารย์อาจารย์เชิญครับตรงนี้เลยครับอาจารย์ นี่ ยายยาย
อ่า
ยายชูขึ้นมาอย่างนี้เออมันจะได้เห็น
โรงพยาบาลแห่งแรกเนาะที่จังหวัดสระบุรีคุณหมอบอกว่าอาการตอนเกิดอุบัติเหตุครั้งแรกเกิดจากอะไรคะ
ใช่ ใช่ค่ะ คือเรารถล้มนะคะ
อ่าฮะ
คือเราต้องใส่เหล็ก
อืม
แต่แกบอกว่าเราอายุมาก เออใส่เหล็กให้ ให้หกเส้นน่ะให้หมดเจ็ดเส้นเจ็ดเส้นแล้วไอ้เส้น พอใส่แล้วมันคือว่าเรามันปวดน่ะมาตลอดมันไม่มันมัน มันไม่ลดจากการปวด
อืม
แล้วทีนี้เราบอกขอเขาขอตอนแรกเขาจะไม่ถอดให้แต่ป้าเป็นคนขอร้องเขาขอให้ถอดเพราะว่ามันใส่ไม่ได้มันใส่แล้วเราเราเดินอ่ะมันเดินไม่ได้ มันยิ่งกว่า คือมันบอกไม่ถูกว่าเรา เราอยากเดินอ่ะคนอื่นเขายังเดินได้เราเห็นคนอื่นเขาเดินได้อ่ะ
อือฮึ คือหลังจากที่ใส่เหล็กเส้นไปเจ็ดเส้นใช่ไหมคะแล้วผ่านมากี่เดือนถึงถึงเริ่มมีอาการปวดนะคะป้า
อ่า อ่า หมอลง มันปวดมาตลอดเลย
มันปวดตั้งแต่แรกเลย
ใช่ค่ะ
อืม
หมายถึงหมอเขาอธิบายการปวดเนี่ยเป็นเอฟเฟกต์ปกติของของคนที่ต้องผ่าแล้วมีการใส่เหล็ก
มันไม่
อย่างนั้นใช่ไหมคะ
มันใช่อะค่ะแต่มันจะจะปวดกว่ามากกว่า
ปวด
มันตรงที่ขา
อ่าฮะ
มีบวมมีอะไรไหมคะ
มีบวมมีอักเสบที่มันลูกมันมันมีลูกหนึ่งที่ให้กับนายไปอะค่ะ
อือฮึ
บวมแดงจนเขียวเป็นม่วงอะ
จนจนจน อาการมันถึงขนาดไหนถึงเรารู้สึกว่าเอ้ยมันมันคงไม่ปกติละมันน่าจะไม่ใช่เรื่องปกติของการผ่าใส่เหล็ก
ตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าตอนแรกอะก็รักษาโรงพยาบาลค่ายโรงพยาบาลค่ายก็ ก็พาไปเอ็กซเรย์ดูแล้วแกก็รักษาให้ แกดูแลดีมากเลยอะโรงพยาบาลค่ายอะ
อ่ะ
คือไม่เคยว่าเป็นอะไรมาแกก็ดูให้ทุกอย่างทำให้ทั้งทั้งวันที่เราผ่าตัดเสร็จอะ โรงพยาบาลค่ายยังต้องทำทำแผลให้ ไม่ได้ไปทำแผลที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลที่เราไปผ่าครั้งแรก
โรงพยาบาลที่เราผ่า
อืม
มีแต่โรงพยาบาลค่ายที่ว่าเป็นคน support ให้เราทุกอย่าง
มัน
ทำให้เราทุกอย่าง
ค่ะทางโรงพยาบาลค่ายหมอก็ได้ บอกหรือวินิจฉัยให้ไหมคะว่าสาเหตุที่เราเกิดอาการบวมแดงเจ็บขนาดเนี้ยมันน่าจะเกิดความผิดปกติเพราะอะไรยังไงตอนตอนที่ไปรักษาอยู่อะค่ะ
แกตอนแรกแกก็คิดว่าเป็นแค่หัวเข่าหัวเหมือนกับคนหัวเข่าเสื่อม แกก็ให้กินยาให้รักษาให้ ทุกอย่างแต่ทีนี้มันมันไม่ใช่อ่ะแกก็บอกงั้นป้าผมขออนุญาตป้าถ่ายเอ็กซเรย์ได้ไหม
อืม
พอไปถ่ายเอ็กซเรย์แกเจออ่ะนี่มันยังมีเหล็กอีกเส้นหนึ่งไหนป้าบอกออกหมดแล้ว
อืม
ก็เขาเขาบอกออกหมดแล้วแต่มันเหลืออีกเส้นหนึ่งที่มันออกไม่ได้
อืม
เขายังบอกว่า ให้ตายไปกับเส้นนั้นน่ะไม่เป็นไรหรอกมันก็เดี๋ยวมันก็ มันออกไม่ได้คือออกไม่ได้
ใครบอก
หมอ
หมอโรงพยาบาลแรก
ใช่ค่ะ
ป้าย้อนกลับไปหาหมอโรงพยาบาลแรกอีกใช่ไหมคะ
ไปที่ที่ไทยเลย นอนร้องไห้ทุกคืนลูกก็บอกใจเย็นแม่เดี๋ยวก็หาย แล้วก็ ขี่ตามอ่ะพอ